สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทวดาออนทัวร์ครับ คลิปนี้ก็ อยู่กับเจ้ากระป๋อมครับ สามหก SP สิมายกล่องปลูกมันครับหัวหน้านิ่งน่องเนาะ โดยการใส่ไอ้ผาน ผานหาครับ ผานหาเฮฟวี่พัดเนาะ ผมก็บ่เคยยกจักเทื่อครับบ่บ่เคยอันนั้นจักเทื่อเนาะจักบ่รู้ว่ามันสิ เป็นแนวใดครับ ก็ลองเบิ่งกับเบิ่ง หมู่ตาม ช่องต่างๆมาคือกัน แขนตัวนี้กับผมก็ปรับขึ้นสุดเนาะ แขนข้างขวาเนี่ย ปรับขึ้นสุดครับ มาเบิ่งกันว่าสิเป็นอะไรเนาะผมสิยกแบบ ยกแบบไปกลับนะครับ แต่ว่าปกติก็หน้างานก็ มันก็บ่ได้ยาวปานใดดอก พื้นที่อยู่ในนี่ก็ประมาณไร่ ไร่เศษๆครับ ความยาวไปนี่ก็ประมาณ นี่ละไร่หนึ่งนี่ละครับเนี่ย แต่ว่าผมสิยกแบบไปกลับ ถ้าแม่นยกแบบถอยปาดเอาก็ได้อยู่ แต่ว่าผมสิเฮ็ดแบบลองเบิ่งแบบไปกลับ สิยกแบบไปกลับเบิ่งนะครับ มันสิเป็นแนวใด เอาเดี๋ยวทาเบิ่งกันครับ ก็ประมาณนี้แหล้วเนาะครับผมก็บ่ฝีมือปานใด มันก็ยังบ่ทันฝีมือปานใดครับ ก็ได้ประมาณนี้แหละ เพราะว่าหาแต่เคยเฮ็ดผมก็ได้ คือว่าประสบการณ์ก็ยังบ่ทันมีนะครับ ลองผิดลองถูกเบิ่งครับเป็นอะไรก็ ติชมเข้ามาได้ครับแนะนำกันครับ ครั้งแรกครับ ก็เพิ่งมีรถไถเนาะ คิดเอาแล้วก็มาเฮ็ดให้เพิ่นซื่อๆเนี่ยเพราะว่ามันบ่มีผานยกร่องครับก็เลย เอาผานนั่นนี่มาเฮ็ดเอาแต่ว่าถ้าเฮ็ดเป็น เฮ็ดงามมันก็โอเคนะเพราะว่ามันมันซำตีดินไปพร้อมครับดินมันนวลดี ซำตีดินไปในตัวเนาะ ก็ได้ประมาณนี้เนาะ ก็ถือว่า ถือว่าใช้ได้นะครับ <laughs> ครับ มันก็ประมาณนี้ แต่เอาอีแตกปลูกเอาอีแตกยกเอาก็ยังเฮ็ดเนาะ แต่ถือว่า มันบ่หลายก็เลยบ่ได้ไปหายืมพานยกร่องกับเจ้ามาเฮ็ดให้เพิ่นครับ แต่ว่าถ้าเฮ็ดงามเฮ็ดได้งามก็ มันก็คักครับพานนั่นนี่นะ เพราะว่ามันติดสำตีดินไปอีกรอบเนาะ ดินแตกละเอียดคักครับ อ่ะเดี๋ยวเพิ่นผมสิยกให้เพิ่นให้มันแล้วกันครับ แค่นี้นะครับเพิ่งไถแล้วครับ ก็ใช้เวลาเติบ ใช้เวลาดนเติบครับ กับ กับบ่งามปานใดเนาะมันก็พอได้นะครับ แต่ว่าดินนี่มันดินนี่งามครับมันแตกงามดีเพราะว่า ผานพรวนเนาะ มันก็บ่อยากตรงบ่อยากเป๊ะปานใดครับแต่ก็พอได้ใช้ได้อยู่ดอก เพราะว่าถามเจ้าของเพิ่นว่าเพิ่นว่า เออได้อยู่เพิ่นว่า เพิ่นก็ว่าเอาเนาะก็เลยเฮ็ดให้เพิ่น เพราะว่าผมบ่มีผานยกร่องนะครับ ถ้าร่องมันอันจับ งานได้มันก็งามอยู่พอดีเป๊ะอยู่ ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ ผมก็บ่เคยเอาผานอันนี้ยกจักเทื่อเนาะ ก็ลองเบิ่งครั้งแรกครับเบิ่งใน ช่องหมู่มาคือกัน ก็ลองเบิ่ง มันก็ถือว่า สิเว้าแนวใดล่ะ ก็พอได้แก้อยู่ <laughs> ถือว่าพอได้แก้เนาะ ก็บ่งามเกินไปแล้วก็บ่ขี้ร้ายเกินไปครับ ถือว่าใช้ได้เนาะสำหรับไอ้ ถ้าบ่มีผานยกร่องมันก็โอเคครับ ใส่ผานอันนี้แต่ว่ามันก็ มันก็ สิใช้เวลาแน่ครับแล้วก็ช้าแน่เพราะว่าใส่กระต่ายหนึ่งครับ ใส่สองผัดย่านมันเป๋ไปบ่ตรงปานใดเนาะ ใส่แค่กระต่ายหนึ่ง คอยเฮ็ดให้เพิ่นซื่อดอกถ้า บ่แม่นคนอันนั้นกันกับผมก็บ่ได้เฮ็ดดอกบ่รับดอกเพราะว่ามันก็ ช้าอยู่ใส่ผานอันนี้มันต้องเล็งไป คักแน่ มันบ่คือผานยกร่องเนาะมันใส่ กระต่ายสองแลนจวดๆแนวใดมันก็อันนั้นโลดเพราะว่ามันไปตามร่องมันเนาะ อันนี้เราต้องกะไปนะครับนี่ มันต้องกะไปให้มันตรงกะล้อมันไป เพราะว่ามันบ่ได้มีร่องแล่นเนาะมันบ่คืออันผานยกร่องผานยกร่องมันไปตามร่อง อันนี้เรากะเอา กะประมาณเอา โอเคอยู่ครับซ้ำนี้ก็ได้ ได้ซ้ำนี้ละเต็มที่แล้วผมก็ได้ เอาครับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ซ้ำนี้ครับ เดี๋ยวพอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ